สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มเดือนแรกของปีกับการหาสิ่งดีๆให้แก่ตนนะคะ วันนี้เอาสิ่งดีๆมาฝากนะคะ เอ๊ะ สิ่งดีๆ สิ่งนำโชคสำหรับ คนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ วันนี้จะมีอะไรบ้าง เรามาติดตามกันเลยนะคะ ราศีแรก ราศีมังกร ราศีมังกรนะคะ ดาวที่คอยปกปักรักษาคนราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ ส่วนเทพเจ้าที่คอยรักษาดูแลคือเทพเจ้าแห่งกาลเวลา เทพครอนุส ส่งผลให้คนที่เกิดในราศีนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีลักษณะ เที่ยงตรงไม่หักโหม เป็นคนมีเหตุมีผล ใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องและคุ้มค่าค่ะ สิ่งนำโชคสำหรับชาวราศีมังกรก็คือ ของกระจุกกระจิกที่มีโทนสีดำ สีเทา สีน้ำตาลนะคะ ถ้าอยาก มีความสุขก็ขอให้รับประทานอาหารที่มีหัวหอมเป็นส่วนประกอบเป็นประจำนะคะ คุณก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ นี่คือสิ่งดีๆสำหรับชาวราศีมังกร ส่วนชาวราศีกุมนะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศียูเรนัสนะคะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวที่คอยปกปักรักษา และเทพเจ้า ยูเรนัสเป็นเทพเจ้าแห่งความรอบรู้ เป็นเทพเจ้าที่คอยพิทักษ์ ดังนั้นคุณจึงมีลักษณะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และก็เป็นคนที่มีความคิดที่แปลกๆใหม่ๆ ล้ำหน้าอยู่เสมอนะคะ ส่วนสิ่งนำโชค ที่คนราศีกุมจะต้องพกพาเอาไว้คือ ของกระจุกกระจิกที่มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง ส่วนอาหารที่กินแล้วจะนำโชคก็คือสลัดผักนั่นเองค่ะ แล้วราศีมีนจะมีอะไรนำโชคบ้าง ราศีมีนนะคะ ดวงดาวที่คอยปกปักรักษาก็คือ ดาวเนปจูน ที่เทพเจ้าที่เป็นผู้มีอิทธิพลต่อชาวราศีนี้ จะเป็นคนที่มีลักษณะความลึกลับซ่อนเร้น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีความทรงพลัง มีความรู้สึกไวต่อความรู้สึกและมีกระแสจิตวิญญาณ หรือมีซิกเซนส์ที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนสิ่งนำโชคสำหรับชาวราศีมีนก็คือ ของกระจุกกระจิกที่มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง ส่วนอาหารนะคะ ที่กินบ่อยๆและจะเกิดโชค จะเกิดลาภก็คือสลัดผักนั่นเอง ส่วนชาวราศีเมษ มีดาวอังคารเป็นดาวที่คอยปกปักรักษา ได้รับอิทธิพลจากเทพเจ้าผู้บุกเบิกดาวดวงนี้นะคะ จะส่งผลให้ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง จิตใจกล้าหาญและพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความหวาดหวั่นนะคะ และดูเป็นหนุ่มสาวอยู่เสมอ มีดาวอังคารเป็นดาวคอยปกปักรักษา อิทธิพลของเทพเจ้าผู้บุกเบิกดวงดาวนี้ก็จะเป็นเต็มไปด้วยพละกำลัง ชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก มีความตั้งใจ กล้าหาญชาญชัย พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกปัญหา และยังดูหนุ่มสาวอยู่เสมอนะคะ ส่วนสิ่งนำโชคที่ชาวราศีเมษจะต้องมีไว้ก็คือของกระจุกกระจิกที่มีสีส้ม สีแดง สีทอง ส่วนอาหารก็คืออาหารที่จะกินแล้วให้เกิดโชคและเกิดพละกำลังนะคะ ก็คือมะเขือเทศนะคะ ส่วนชาวราศีพฤษภนะคะ ดาวที่คอยปกปกปักรักษาชาวราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์นะคะ เทพเจ้าที่คอยคุ้มครองนะคะ ก็จะเป็นเทพเจ้าวีนัส ซึ่งจะดูสดใสอ่อนหวานและเต็มไปด้วยความรัก ความงดงาม ความลึกซึ้ง ความเปี่ยมล้นไปด้วยรอยยิ้มที่น่ารัก จิตใจที่มีความเมตตาปราณีนะคะ ส่วนสิ่งนำโชคสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกที่มีสีฟ้า สีชมพู สีครีมนะคะ ซึ่งจะออกแนวพาสเทลนะคะ หวานๆ ส่วนอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นพวกผักต่างๆนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายเพื่อให้เกิดความสมดุลของร่างกายเป็นต้นนะคะ ส่วนชาวราศีมิถุนนะคะ ดาวพุธเป็นดาวที่คอยดูแลปกป้องรักษาของคนราศีนี้นะคะ ส่วนเทพเจ้าที่พิทักษ์รักษาก็คือเทพเจ้าเมอร์คิวรีนะคะ ผู้มีพรสวรรค์ในด้านความสามารถในเรื่องของการเป็นกวี เป็นนักประพันธ์ เป็นนายช่าง มีความมีวาทศิลป์ที่เป็นเลิศนะคะ ทำให้คนที่เกิดในราศีนี้จะได้รับอิทธิพล เป็นคนที่ช่างพูดนะคะ มีวาทศิลป์ในการพูด เป็นนักเขียน หรือเป็นผู้ที่รอบรู้ในทุกชนิดที่หาตัวจับได้ยากเลยนะคะ ส่วนสิ่งที่จะนำโชคให้กับชาวราศีมิถุนะคะ ก็คือของกระจุกกระจิกที่มีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็อย่าลืมรับประทานผักกาดหอมนะคะ เพื่อจะให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ และก็จะให้นำโชคด้วยค่ะ ส่วนคนราศีกรกฎ มีดวงจันทร์เป็นดาวที่คอยปกปักรักษานะคะ ชาวราศีกรกฎมีเทพเจ้าไดอาน่า เทพธิดาแห่งการล่าสัตว์และเกษตรกรรม ทั้งยังเป็นแม่ของลูกๆจำนวนมากมาย ดังนั้นคนในราศีนี้จึงมีอิทธิพลเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี มีจิตใจที่กว้างขวาง สุขุม เยือกเย็น และมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่สูงมากนะคะ สิ่งนำโชคของชาวราศีนี้ก็คือของกระจุกกระจิกที่มีสีขาว สีม่วงอ่อน สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ และคนในราศีนี้ควรรับประทานอาหารประเภทสาหร่ายทะเลให้มากๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและนำโชคด้วยค่ะ ส่วนคนราศีสิงห์นะคะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่คอยปกปักรักษาคนราศีสิงห์อยู่นะคะ ส่วนเทพเจ้านั้น เทพเจ้าอพอลโลนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่มีความเข้มแข็ง มีความเป็นหนุ่มสาว มีไฟตลอดเวลานะคะ ดังนั้นผู้ที่เกิดในราศีนี้จะได้รับอิทธิพลว่าเป็นคนที่มีใจกว้าง มีความทะนงเย่อหยิ่ง และมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงมากนะคะ และยังชอบเป็นจุดเด่น เป็นจุดสนใจให้กับสังคมอยู่เสมอนะคะ ส่วนสิ่งนำโชคของชาวราศีสิงห์ก็คือของกระจุกกระจิกที่มีสีแดง สีส้ม สีทองนะคะ ส่วนผลไม้นะคะ ควรรับประทานลูกพลับและส้มทุกชนิดนะคะ ก็จะทำให้คนในราศีนี้เดินไปสู่หนทางที่มีความสุขได้ไม่ยากเลยค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ดาวที่คอยปกปักรักษาชาวราศีกันนั้นคือดาวพุธค่ะ โดยมีเทพเจ้า คิวรีเป็นเทพเจ้าประจำราศีนะคะ นิสัยพื้นฐานของชาวราศีกันนะคะ ซึ่งจะเป็นคนที่มีมารยาทที่งาม สุภาพ เอาจริงเอาจัง พูดเก่ง และเป็นคนเขียนหนังสือได้สวยงามมากนะคะ ส่วนสิ่งนำโชคหรือนั้นก็จะเป็นของกระจุกกระจิกที่มีสีครีม สีเนื้อ และสีน้ำเงินนะคะ อาหารที่ดีต่อสุขภาพของชาวราศีกันก็คือพวกมะนาวที่มีรสเปรี้ยวต่างๆนะคะ แล้วราศีตุลล่ะ ราศีตุลนะคะ ดวงดาวที่คอยปกปักรักษาชาวราศีตุลก็คือดาวพุธ เทพเจ้าวีนัสนะคะ เป็นเทพธิดาประจำดาวพุธ ดังนั้นคนที่เกิดในราศีตุล จะมีลักษณะเป็นคนที่ชอบความสวยความงาม ความ ตลอดจนเป็นคนที่มีจิตใจเที่ยงธรรม รักความเป็นธรรม รักสมดุลของสิ่งต่างๆ เป็นอย่างดีเลยนะคะ สิ่งนำโชคของชาวราศีตุลก็คือของกระจุกกระจิกที่มีสีฟ้า สีเขียว และสีเหลือง ส่วนอาหารหรือผลไม้ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสิ่งที่จะนำโชคให้กับชาวราศีตุลค่ะ ส่วนชาวราศี พิจิกนะคะ ดวงดาวที่คอยปกปักรักษาอยู่ก็คือดาวพลูโตนะคะ เทพเจ้าพลูโตเป็นเทพเจ้าที่มีความลี้ลับซ่อนเร้นคอยพิทักษ์อยู่นะคะ ดังนั้น ชาวราศีพิจิกจะมีบุคลิกที่เป็นคนพูดน้อย ไม่แต่งตัว มักเก็บตัวนะคะ ซ่อนเร้น แต่มีเสน่ห์ดึงดูดอันเร้นลับจนน่าพิศวงนะคะ ส่วนสิ่งนำโชคคือของกระจุกกระจิกที่มีสีเทา สีดำ ส่วนอาหารนะคะก็คือไข่เจียว จะเป็นสิ่งที่ทำให้สุขภาพดีและนำโชคมาให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ส่วนราศีสุดท้ายนะคะ คือชาวราศีธนูนะคะ ดาวที่คอยปกปักรักษาคนราศีธนูคือดาวพฤหัสนะคะ โดยเทพเจ้าประจำราศีคือเทพเจ้าจูปิเตอร์นะคะ เทพเจ้าจูปิเตอร์เป็นเทพเจ้าแห่งความรอบรู้ และ มีพรสวรรค์ทั้งปวง ดังนั้นผู้ที่อยู่ในราศีธนูจะเป็นคนรักอิสระ ทำอย่างไรตามใจชอบนะคะ และมีความสามารถรอบตัวนะคะ ส่วนสิ่งนำโชคสำหรับชาวราศีธนู ก็ได้แก่ของกระจุกกระจิกที่มีสีม่วง สีแดง และสีส้ม ส่วนผักนะคะก็คือ แตงกวา จะทำให้ คุณมีสุขภาพที่ดี และเป็นสิ่งที่นำโชคให้กับชาวราศีธนูนะคะ เป็นไงคะ จากที่เล่ามาทั้งหมดทุกท่านอยู่ในราศีของอะไรกันบ้างนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้แต่ละท่านลองไปทดลองใช้หรือลองไปซื้อหามาไว้ติดกับตัวนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้จะนำโชคดีให้กับทุกท่านหรือไม่นะคะ หากฟังแล้วชื่นชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องศรัทธาความเชื่อ by มูเต วันนี้สวัสดีค่ะ